ครับ สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ ทดสอบการตัดหญ้านะครับ ก็ตัวนี้เป็น NB 411 สีขาวที่ทำเมื่อวานนะครับ ตัวนี้จะทำการจัดส่งไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ คุณนุคนเลี้ยงหมูนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็ตัวนี้รายละเอียดเป็นมือสองตัวแท้ที่ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ชุดสีเราเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองตัวแท้เช่นเดิมนะครับ ก็มาพร้อมกับก้านตัดที่มีความยาว 160 เซนนะครับ 1 เมตรกว่านะครับ ก็มาพร้อมกับแฮนด์ดัดแฮนด์โค้ง ประกับแฮนด์ยกสูง เราแต่งให้ไปแบบนี้นะครับ ก็แบบสวยๆเลยนะครับ เราจะเทสก่อนการจัดส่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าโอนเงินก่อนนะครับ 6,500 บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นมือสองตัวแท้สวยงามนะครับ เราจะใช้ใบกงจักรนะครับ ใบเขาเรียกว่าใบวงเดือนนะครับ ในการตัดหญ้านะครับ เพื่อทดสอบนะครับ ก็เพราะมันใกล้ถนนนะครับ ใบวงเดือนนะครับ มันจะ <coughs> ดี เพราะมันไม่กระเด็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสทดสอบกันนะครับ อ่ะ ลองสตาร์ทดู เปิดสวิตช์ เปิดน้ำมัน ดึงโช้ค สตาร์ทได้เลย ก็สายสะพายเดี่ยว เดี๋ยวเราแถมไปให้นะครับ ใบมีด สายสะพายชุดประแจนะครับ แถมไปให้นะครับ ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับ เพราะคุณนุนะครับ เคยสั่งไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็น คุณนุเคยสั่งไปนะครับ TD 40 คาวานะครับ ตัดหญ้าหลังร้านนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ใบวงเดือนนะครับ ที่เราทดสอบเนี่ย มันไม่กระเด็นใส่หน้าใส่ตานะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดริมถนนด้วยนะครับ <coughs> ถ้าเราใช้ใบปังตอทั่วไปนะครับ ไม่อยากแนะนำนะครับ เพราะหญ้ามันจะระเบิดนะครับ ก็หินมันจะกระเด็นใส่นะครับ เพราะมันใกล้ถนน กระเด็นใส่รถชาวบ้านนะครับ <coughs> ก็ใบวงเดือนเนี่ยเราอยากแนะนำให้ใช้นะครับ ก็คุณนุนะครับ เราจะทำการจัดส่งวันนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานอีกเช่นเดิมนะครับ ก็ซื้อของจากเราหายห่วงนะครับ เราทดสอบให้เรียบร้อย ราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงนะครับ เราก็อยากให้ลูกค้านะครับ เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ก็หายห่วงนะครับ ร้านตู่บริการเชียงใหม่นะครับ ก็อยากจะบอกให้ทุกท่านทุกคนนะครับ กดติดตามได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับ <coughs> การตัดใบวงเดือนเนี่ยแล้วแต่เรานะครับ เราจะวางหัวเกียร์ไว้แนบกับพื้นนะครับ ให้มันสั้นนะครับ ก็สังเกตได้จากหญ้านะครับ มันจะไม่กระเด็น มันจะม้วนนะครับ สังเกตที่ตัวช่างนะครับ จะไม่มีเศษหญ้าเลยนะครับ เราเติมน้ำมันไปนิดนึงนะครับ เพื่อใช้ไปให้มันหมดถังนะครับ อย่างความยาวของก้านตัวนี้ 160 เซนนะครับ ก็เมตร 60 เนี่ย ถือว่าเป็นก้านที่ยาวนะครับ เหมาะสำหรับกับคนตัวสูงนะครับ เพราะปกติโรบิ้นเนี่ย ก้านตัดมันจะอยู่ที่ 150 เซนนะครับ มันจะสั้นหน่อยนะครับ <coughs> แต่ตัวนี้ได้ก้านยาวนะครับ เป็นก้านญี่ปุ่นนะครับ ปั๊มอยู่ตัว มันติดตัวของมันมานะครับ แล้วเราใส่กับแฮนด์ดัดแฮนด์โค้งแบบนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ แฮนด์แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดประกับแฮนด์ยกสูงนะครับ ประกับแฮนด์ยกสูงเราสามารถปรับระดับให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับ ก็เราใส่ชุดแต่งให้ไปครบๆ ครับ กับราคาที่ลูกค้าพอใจนะครับ ก็ตัวนวมกันความร้อนที่อยู่ด้านข้างนะครับ เราก็ใช้ของมาเทนเลยนะครับ ใส่ไปให้นะครับ ก็พร้อมใช้งานอีกเช่นเดิมนะครับ ก็อยากฝากคลิปนี้ไว้นะครับ ก็ลูกค้าสบายใจได้ เราทดสอบให้ดูเห็นๆ นะครับ ก่อนการจัดส่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ <coughs> สวัสดีครับ